ใครอยู่เชียงรายนะคะ เรามีร้านมาแนะนำค่ะ
บรรยากาศ
อากาศดีๆ อาหารอร่อยต้องมาที่นี่เลย
วันนี้
เราอยู่กันที่เชียงรุ้งพาร์ค
มาเรียก
น้ำย่อยกันที่สลัดเทาเซนไอแลนด์มาต่อกันด้วย
และ
pork chop พริกไทยดำ น้ำซอสนี่คือเข้มข้นเลย Blue Sky นี่คือสีน่ารักมาก ปลาทอดสมุนไพรคัดไซส์มาตัวอย่างใหญ่ ชิ้นโตๆเต็มปากเต็มคำเลยค่ะ กุ้งแช่น้ำปลาเขาตกแต่งมาน่ากินมาก เมนูนี้ใครมาต้องสั่งเลยค่ะห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน บอกเลยว่าอร่อย แล้วมาปิดท้ายกันด้วยอัญชันมะนาว กินเสร็จแล้วก็ออกมาเดินเล่นถ่ายรูปกันต่อค่ะ
มาดู
คุณแม่นั่งจิบกาแฟทำ MV กันค่ะ
บรรยากาศ
ดีๆ แบบนี้คุณแม่ชอบมากก็เดินมาถ่ายรูปคู่กับน้องหงขาวหงดำใครมาตอนเย็นๆสามารถมาถีบเรือเป็ดกันได้นะคะบรรยากาศดีเลย
แล้ว ใคร มีความเป็นส่วนตัวธรรมชาติสุดๆ
ใครอยากพักผ่อนแนะนำที่นี่เลยค่ะ เป็นทั้งคาเฟ่และรีสอร์ท มีมุมของเด็กๆอยู่กันฝั่งนี้นะคะ ที่นี่เปิด 10 โมงถึง 4 ทุ่มทุกวัน บรรยากาศดีติดภูเขา
พิกัด
ตำบลดงมหาวันอำเภอเวียงเชียงรุ้ง
ใครจะ